สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพพามาดู <coughs> ที่นาสวยๆนะคะ ในเขต ตำบลเดิมบางอำเภอเดิมบาง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ตอนนี้ทิพยืนอยู่หน้าแปลงที่เนื้อที่ทั้งหมดสามไร่สองงานเศษนะคะ ด้านหน้ากว้างตั้งแต่เสาไฟฟ้าที่เราเห็นนะคะ เรื่อยไปจนถึง เสาไฟฟ้าสุดท้ายตรงมุมด้านหน้ารถยนต์จอดนะคะ ด้านหน้าที่เป็นถนนสาธารณะสองด้าน แล้วก็มีคลองชลประทานทั้งซ้ายและขวา ด้านหน้าที่ ระบบน้ำดีมากนะคะ ด้านหน้าเป็นคลองชลประทานนะคะ มีถนนเลียบคลองชลประทาน มีเพื่อนบ้านนะคะ ไฟฟ้าประปาชุมชนอยู่หน้าที่เลยนะคะ ในแปลงที่นี้นะคะ ด้านหน้าจากเสาไฟฟ้าถึงเสาไฟฟ้าอีกด้านหนึ่ง หน้าที่กว้างโดยประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะ แล้วก็ลึกลงไป อันนี้คือ เริ่มตั้งแต่บริเวณพื้นที่เราตั้งแต่เสาไฟฟ้านะคะ บริเวณบริเวณที่เห็นมีต้นไม้รกๆ อันนี้ก็ใช่นะคะ มี บ่อเก็บกักน้ำหนึ่งลูกนะคะ มีบ่อหนึ่งใบนะคะ สำหรับเก็บกักน้ำช่วงหน้าแล้งก็มีน้ำตลอดนะคะ อันนี้มีบ่อน้ำหนึ่งใบนะคะ อยู่ในพื้นที่ของเรานะคะ พื้นที่เราจะมีขอบเขตนะคะ มีรั้วกั้นชัดเจนนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็มีถนน หินคุกของอบตนะคะ ไฟฟ้าประปา มีอยู่หน้าที่ล้อมรอบเลยนะคะ อันนี้เป็นบ่อ มีบ่อน้ำหนึ่งใบสำหรับเก็บกักน้ำใช้ในหน้าแล้งนะคะ แต่ระบบคลองชลประทานที่นี่น้ำที่นี่อุดมสมบูรณ์นะคะ น้ำไม่ท่วม ที่ดินแปลงนี้ห่างจากถนนเส้นสามสี่ศูนย์โดยประมาณ สามกิโลนะคะ ถึงหน้าแปลงที่ มีชุมชนมีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวนะคะ สำหรับเกษตรกรพื้นที่นี้ทำนานะคะ สามไร่สองงานเศษนะคะ ขายในราคาไร่ละสามแสนห้านะคะ อุดมไปด้วย น้ำนะคะ ระบบน้ำชลประทานดีมากเลยค่ะ มีน้ำอยู่หน้าที่เลยนะคะ สำหรับทำการเกษตร <coughs> ทำโคกหนองนา ทำที่บ้านพักผ่อนนะคะ เอ่อสำหรับเกษตรกรทำนาเก็บเกี่ยวไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นระดับ เป็น คือเป็นน้ำที่มาจากคลองซอยชลประทานด้านหน้าที่ฝั่งท่อและสามารถปล่อยเข้ามาในพื้นที่ทำการเกษตรได้เลยนะคะ อันนี้ไร่ละสามแสนห้านะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด ทิปนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถาม สอบถามรายละเอียดได้นะคะ เออสำหรับแปลงพื้นที่นี้ห่างจากถนนเส้นสามสี่ศูนย์โดยประมาณ สองกิโลนะคะ ลงมาถึงหน้าแปลงนะคะ ห่างจากตัวอำเภอโดยประมาณ เจ็ดกิโลนะคะ ห่างตัวจังหวัดสุพรรณบุรีโดยประมาณ ห้าสิบกิโลนะคะสำหรับถนนสาธารณะ ด้านหน้าที่นะคะ ซ้ายมือเราสามารถออกเส้นสามสี่ศูนย์ได้นะคะ ส่วนฝามือเราสามารถออกเส้นสามสี่ศูนย์ได้เหมือนกันนะคะ เข้าออกได้สองทางที่จะไปถนนเส้นหลักสามสี่ศูนย์นะคะ <coughs> ที่สวยมากนะคะ มีเขตคันโดยชัดเจนนะคะ มีสาธารณะรอบที่เลยนะคะ ทางด้านซ้าย ทางด้านหน้าที่และด้านขวามือของแปลงนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด นะคะ ทิปสามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดแล้วก็นัดดูที่ได้ทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ